เห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านเลือด เห็ดถ่านเลือดนะครับผม เห็ดถ่านเลือดนะครับ เห็ดถ่านเลือดหมดหรือยังเนาะ หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยัง อุ๊ย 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 โอ้ย ตายละ <laughs> โอ้ย กลิ้งตกเขาเลยท่านผู้ชม ไม่ใช่ตกเขาหรอก ตกก้อนหินครับ นี่ครับ โอ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งกลิ้งลูก อย่าเพิ่งกลิ้ง อย่าเพิ่งกลิ้งลูก อย่าเพิ่งกลิ้ง อุ้ย นึกว่าอะไร ดอกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้ เห็ดแดงนะครับผม เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงนะครับผม หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยัง อุ้ย นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชม กำลังเป็นหมวกเลย สวยๆ เลย กำลังเป็นหมวกสวยๆ เลยครับ เห็ดแดงครับ เห็ดแดงครับผม โอ้ หน้าหมองสวยๆ ครับ หน้าหมองสวยๆ ครับผม หน้าหมองสวยๆ ครับ หน้าแร่ครับ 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 หน้าแร่ครับผม มีระโงกด้วย มีระโงกด้วยครับ บานอยู่ดอกเดียวครับผม ระโงกบานอยู่ดอกเดียวครับ ระโงกบานอยู่ดอกเดียวครับผม ระโงกบานอยู่ดอกเดียวครับ หน้าหมองครับ หน้าหมอง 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 หน้าหมองนะครับ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้หน้าหมองแก่ โอ้ย ยังไงตึงๆ หน้าหมองตึงๆ หน้าหมองตึงๆ โอ้ ตะไคร้ครับ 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 น้องกือกำลังเฝ้าอยู่นะครับ น้องกือมาเฝ้าตะไคร้อยู่นะครับ สี่ดอกนะครับ ตะไคร้นะครับผม ตะไคร้นะครับ ขอน้องกือหน่อยนะ ขอน้องกือหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกนะครับ ตะไคร้หมู่นี้นะครับผม ตะไคร้ ตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้ทั้งบานทั้งตูมนะครับ สีแดงแวบครับ สีแดงแวบครับ โอ้ น้องแดง น้องแดงของพี่ น้องแดงของพี่มานอนอยู่ตรงนี้นี่เอง น้องแดงของพี่ อุ้ย อย่าเพิ่งหักลูก อย่าเพิ่งหักสิลูก อย่าเพิ่งหักสิลูก นาแลนาหมองนะครับ สองดอกนะครับผม อุ้ย เขียด <laughs> ตกใจหมด โอ้ โอ้โห อะไรนี่ ร่มกอทั้งนั้นเลย โอ้โห ร่มกอหมู่ใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้โห เจอร่มกอครับผม เจอเห็ดร่มกอหมู่ใหญ่ครับ จะเจอน้องแดงครับ อุ้ย จริงๆ ด้วย น้องแดง โอ้ น้องแดงครับ สวยๆ ครับ น้องแดงครับผม สวยๆ ครับ น้องแดงครับ น้องแดงของพี่สวยๆ โอ้ น้องแดงของพี่สวยๆ หมดหรือยังน้องแดง อุ๊ย มีน้องเขียวด้วย มีน้องเขียวด้วยครับเนี่ย มีน้องเขียวด้วยนะครับ น้องแดง น้องเขียว อุ๊ย น้องแดง โอ้ กำลังออก กำลังออกครับน้องแดง เฮ้ย โอ้ อยู่ที่นี่สี่ดอกนะครับ น้องแดงหมดหรือยัง อู้ น้องเขียว อุ้ย น้องเขียวหมู่ใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้ น้องเขียวหมู่ใหญ่เลย โอ้ น้องเขียวหมู่ใหญ่เลย โอ้โห น้องเขียวหมู่ใหญ่เลยครับนี่ ส่วนน้องแดงอีกหนึ่งดอกครับ น้องแดงอีกหนึ่งดอกครับ หมดหรือยังน้องแดง เจอน้องแดงอีกหนึ่งดอกครับ ยังเอ่ย หมดหรือยัง อุ้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ น้องขาว น้องขาวกินไม่ น้องเหลืองก็มีนะครับ ฟักทองกำลังบานได้ที่เลย น้องฟักทองนะครับ นี่ครับน้องฟักทอง ฟักทองนี่น้องฟักทองคู่นะครับผม นี่ครับ ฟักทองคู่ รากเขาลึกนะครับผม เราต้องขุดดินลงไปนะครับ เพราะว่ารากเขาลึกนะครับ น้องเงาะด้วยครับ มาเจอน้องเงาะด้วยนะครับผม สวยๆ เงาะสวยๆ เงาะสวยๆ นะครับ น้องเงาะสวยๆ ลงมาดูน้องแดงนะครับ ลงมาเอาสองดอก นี่ก็ได้ วันนี้ได้หนึ่งดอกครับ น้องแดงกำลังอุสุอุสุ อ๋อ น้องแดงกำลังอุสุอุสุอยู่ วันซืนไม่ใช่วันนี้ เมื่อวานไม่ได้ขึ้นมาภูนี้นะครับ น้องแดง น้องแดง เอาน้องแดงนะครับผม นี่ครับน้องแดงครับ เขาอยู่ในโพรงนะครับผม น้องอยู่ในโพรงหิน น้องอยู่ในโพรงหินนะครับ โอ๊ย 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 อึ๊บ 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 เฮ้ย แต่ขาก็อยู่ข้างบน เฮ้ย เอา โอ้ ท่านผู้ชม แดงๆ ครับ ไม่รู้จะกี่ดอกครับนี่ โอ้ โอ้ อันนี้ก็แดง อันนี้ก็แดง อันนี้ก็แดงครับ โอ้โห สวย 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 สามแดงครับ สามแดง ท่านผู้ชม ดูนี่ครับนี่ โอ้ เจอน้องแดงครับ น้องแดงนะครับผม มาครับ เอาน้องแดงกันนะครับ เอาน้องแดงสวยๆ นะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับผม สองนะครับผม สามนะครับ เนี่ยครับผม สามนะครับ น้องแดงนะครับ สามดอกนะครับ เรียงกันอยู่นะครับผม น้องแดงนะครับ เห็ดโป่งแดงนะครับผม สวยๆ นะครับผม เห็ดโป่งแดงสวยๆ นะครับ น้องแดงทั้งตูมทั้งบานนะครับ ยังเต่งยังตึงอยู่นะครับ ยังสวยสมวัยนะครับ <laughs> ยังสวยสมวัย ไม่เล็กไม่แก่เกินไป กำลังเป็นสาวรุ่นๆ นะครับผม กำลังเป็นสาวรุ่นๆ อยู่นะครับ น้องแดงนะครับผม โอ้ ทำไมเธอ <laughs> โอ้โห อะไรจะใหญ่โตป่านนั้น ท่านผู้ชมดู เทียบกับฝ่ามือผมนะครับนี่ โอ้ เทียบกับฝ่ามือผมใหญ่โตมากเลย โอ้ พิลึกกึกกือ น้อง น้องทำไมใหญ่โตจัง ดูครับนี่ โอ้ ถ้าเทียบกับฝ่ามือผม ดอกโตมาก พิลึก โอ้ โอ้ โอ้โห แล้วท่านผู้ชม หนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ <laughs> สามนะครับ สามนะครับ สี่นะครับผม หมดหรือยัง หมดหรือยัง โอ้ ห้า โอ้โห ห้าดอกนะครับ กลุ่มนี้นะครับผม แต่ว่าเขาไม่อยู่ติดกันมากนะครับ เขาอยู่กระจัดกระจายกันนะครับผม เขาอยู่กระจัดกระจายกันนะครับ ขาวๆ มาลุ้นกันนะครับ เป็นอะไร อ๋อ ตะไคร้อวบๆ นี่เอง ตะไคร้อวบๆ อันนี้เล็กๆ เล็กๆ อย่าไปจับต้องนะครับ ถ้าจับต้องเขาจะไม่โตนะครับ ตะไคร้อวบๆ นี่ อ๋อ มาเจอน้องแดงอีกแล้ว อ๋อ มาเจอน้องแดงอีกแล้ว เจอน้องแดงอีกแล้วนะครับ โอ้ย เจอน้องแดง น้องแดงตรูมๆ น้องแดงตรูมๆ สวยๆ สวยๆ จังเลยน้องแดง น้องแดงสวยๆ สวยๆ สวยๆ น้องแดงสวยๆ น่าจะเป็นขาวดินนะครับผม ลักษณะน่าจะเป็นขาวดินนะครับ เจอน้องแดงบานครับ เจอน้องแดงบาน เจอน้องแดงบานครับ เจอน้องแดงบานนะครับผม เจอน้องแดงตูมครับ โอ้ย น่ารักจังเลย จะปุจิปิ อุ้ย ไม่อยากจะคิด <laughs> แต่คิดไปแล้ว ไม่อยากจะคิดแต่คิดไปแล้ว ช่างเหอะ อกุศลจิตเกิด แต่วจีทุจริตก็เกิดอยู่ แต่กายทุจริตไม่มี <laughs> เจออีกครับ เจออีกครับ อึ๊บ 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 กลิ้งมาแล้วน้องแดง โอ้ น้องแดง น้องแดงครับ น้องแดง น้องแดงครับ น้องแดงสวยๆ เหนื่อยครับ วิวดีครับ วิวดีนะครับท่านผู้ชม บนภูเขานี่วิวดีจริงๆ เลยนะครับ มองไปทางไหนก็สวยงาม เขียวขจีนะครับผม วิวดีนะครับผม วิวดีมากๆ เลยนะครับ วิวดี วิวสวยครับ